สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยืนยันว่าโปรโมชั่น 29,000 บาท รับรถจบจริงแบบลูกค้าท่านนี้นะครับ กับ FC ที่อยู่ลาดกระบังนะครับ กับเคสนี้การตกแต่งก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าการตกแต่งของลูกค้าท่านนี้ ออกแบบการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ครับผม สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เป็น รถรุ่น ท็อปสุดของรุ่นกระบะแคป โมเดล 2023 นี้ฮะกับรุ่น Space Cab 1.9 LDA นะครับ ตอนนี้รุ่นแคปเตี้ย จะมีจำหน่าย 2 รุ่นนะครับ ในรุ่นเกรด SDA แล้วก็รุ่น LDA รุ่นนี้นะครับ รุ่น Z 2023 ไม่มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็มีรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น X Series นะครับ ก็จะมีจำหน่ายเพียงเท่านี้นะครับ ในรุ่น ของกระบะแคปเตี้ยนะครับ การตกแต่งคันนี้นะครับ ก็ผมพาเดินชมนะครับว่าการตกแต่งคันนี้กับโปรโมชั่นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือโปรโมชั่นอะไรนะครับ เริ่มต้นด้วยนี้ก่อนเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นโมเดล 2023 2023 กับ 22 แทบจะ การเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้มีแค่เพิ่มสีพิเศษเข้ามาเท่านั้นเอง ส่วนคันนี้ก็คือการตกแต่งตามโปรที่เลือกโปรนี้ก็คือเป็นโปรเน้นใช้งาน โปรเน้นใช้งานออปชันที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพฝากระโปรงหน้า สำหรับโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบชุดนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นชุดกุญแจรีโมทป้องกันการโจรกรรมไฟท้ายได้เลยนะครับ ก็คือล็อก ไปพร้อมกับตัวรถได้เลยนะครับ ในการ ล็อกฝาท้ายป้องกันการโจรกรรมนะครับ ตัวนี้สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนล้อคันนี้ก็คือเป็นล้อ WELD คันนี้ก็คือเราใส่เป็น WELD ขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง 245 45 คันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ ขนาดความกว้างของล้อแล้วก็ยางสเต็ปนี้จะพอดีกับซุ้มพอดีเลยฮะตรงนี้ฮะ นี่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้ ส่วนทรงนะครับ ทรงคันนี้ล้อหลังก็คือใส่ความกว้างของล้อเท่ากันนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้ว แล้วก็รัดด้วยยาง 245 45 เท่ากันเลยครับ นี่ก็คือทรงของรถคันนี้นะครับ ล้อหน้ากับล้อหลังเท่ากัน โหลดก็คือข้างหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ ทรงแบบนี้ ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ล้อก็จะไม่ล้นเยอะ แทบจะไม่ล้นเลยดีกว่าครับเนี่ยฮะผมให้ถ่ายด้านหลังให้ชมนะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาว่าใส่ล้อแบบนี้ล้นไหมเนี่ยฮะ นี่คือมิติ ของ รถคันนี้เนี่ยครับผมถ่ายให้ชมเลย นี่ ก็พอดีกับซุ้มพอดีกับ ตัวถังพอดีนะครับ สำหรับโปร เน้นใช้งานหลักๆก็คือเน้นใช้งานเน้นบรรทุกก็จะมีกระบะ liner ให้อยู่แล้วตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับโปรนี้ฮะกับโปรเน้นใช้งาน ส่วนคันนี้ก็คือมีการถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็คือใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการใส่ท่อซิ่งนะครับคันนี้ก็คือเลือกท่อซิ่งออกท้ายนะครับเป็นงานปลายไดสีนะครับตรงนี้แต่จริงๆตัวท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ของแต่ละบุคคลบางคนชอบเสียงดังบางคนชอบ ดังมากดังน้อยดังมากก็ออกหน้าเพลา ดังน้อยหน่อยก็ออกท้ายแบบนี้หรือ เงียบก็เป็นท่อเดิมได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับการตกแต่งรถคันนี้ครับกับรุ่น Space Cab LDA ก็เป็น รุ่นที่ค่อนข้างขายดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ในเกรดของรุ่นกระบะแคปเตี้ยนะครับ นี่ LDA ก็จะมีเฉพาะเครื่อง 1,900 เท่านั้นนะครับจะไม่มีเครื่อง 3,000 เครื่อง 3,000 จะอยู่ในรุ่นของเกรด S ก็คือจะมี SDA เครื่อง 3,000 กับ 1,900 นะครับนี่ ส่วนด้านในออปชั่นทุกอย่างเดิมหมดนะครับในรุ่น LDA แบบนี้นะครับ โปรเน้นใช้งานก็ รายละเอียดก็ตามคลิปนี้เลยนะครับส่วนฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะครับส่วนฟิล์มคันนี้ที่ติดก็คือฟิล์ม ดำบานหน้า 40 รอบคัน 60% นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ ตกแต่งได้สมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่โรบินสันลาดกระบังนะครับ ก็ มาตามที่ลูกค้านัดหมายไว้ลูกค้าอยู่แถวโซนลาดกระบังอยู่แถวนี้นะฮะนัดหมายรับรถที่ โรบินสันลาดกระบังนะครับกับคันนี้ครับ โปร 29,000 ก็ส่งมอบถึงที่นะครับวันนี้ไม่ไกลครับจากโชว์รูมก็ประมาณ50กว่าโลแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยว รอลูกค้าออกจากที่พักมาแล้วก็มารับรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกำลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับ Space Cab 1.9 LDA สีขาวโปร 29,000 บาทเท่านั้นนะครับผม วันนี้เราต้องคุยกับแฟนแล้วล่ะ สี่ประตูมันก็จะผ่อนแพงกว่านี้เยอะนะ ผ่อนเพิ่มอีก1,000 กว่าบาทเลยนะ อันนี้ภาษีมันแค่ ปีแรกมา2,800ปีต่อไปมันก็ประมาณ1,000 เดียวสี่ประตู ก็เบิ้ล เท่าเลย อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าถ้าคุยกันนะอันนี้เนาะ หน้าที่ผมคือทำให้จบตามใช่ครับ ข้างไหนเอาเลย ได้ มันเป็นอันนี้ปรับได้ อันนี้เป็นสีขาวธรรมดานะแต่มันดูเหมือนรถ อะไรกันแล้วนะ อะไรขนาดนี้ครับ ต่อให้ผมด้วยเนาะตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โปร 29,000 รับรถจบจริงเนาะ
ครับผม
ก็ลูกค้ายืนยันนะ 29,000 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมกลับแล้ว
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ผมครับ
ครับ ขับได้นะ
ครับได้ครับ
<laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับกับลูกค้าแถวลาดกระบังนะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางกลับ ที่พักเดี๋ยวผมก็กลับที่โชว์รูมเหมือนกันนะครับกับลูกค้าที่ มั่นใจครับโปร 29,000 บาทการรับรถจบจริงแบบลูกค้าท่านนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ